ออกกำลังกายก็ไม่ได้เดินไปเดินมาก็เดี๋ยวหายใจไม่ไหวเจอปัญหาโรคปอดโรคมะเร็ง นะครับ นะครับขนาดด็อกเตอร์เอหรือไงพ่อเขาก็ต้องเนี่ยนะต้องใส่หน้ากากต้องดูแลตัวเองตลอดชีวิตเพราะอะไรเพราะปัญหามลพิษอะไรต่างๆในกรุงเทพ นะผู้ว่ากทมเราเลือกมาก็ยังทำอะไรไม่ได้ นะครับเราก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรความรู้ความสามารถประสบการณ์ความจริงใจ หรืออะไรหรือมันมีข้อจำกัดเราก็ไม่รู้อะเราควรจะพูดทุกวันนะว่ากรุงเทพเราเนี่ยเต็มไปด้วย ฝุ่นพิษมลภาวะอาชญากรรม นะแล้วก็อะไร วินัยจราจร โจรผู้ร้ายการทำผิดกฎหมายเต็มบ้านเต็มเมืองเนี่ยเราจะมีหาทางในการรณรงค์ป้องกันยังไง ไปไหนมาไหนเรายังเห็นมอเตอร์ไซค์ขับรถย้อนศรทุกวัน นะครับอย่างบ้านผมเนี่ยซอยเลียบคลอง2 25เนี่ยกลับบ้านกลับช่องมาแม่ก็เห็นมอเตอร์ไซค์ขับรถย้อนศรเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าทำไมมึงจะรีบไปหาบิดามารดาอะไรของมึงขนาดนั้น นะครับนะตำรวจก็ไม่ทำหน้าที่สน.นิมิตใหม่ว่างๆไปติดตั้งป้ายหน่อย นะครับนะก็ขับรถย้อนศร ตรงไหนห้ามจอดแม่งก็จอด นะสังคมไทยห้ามเลี้ยวมันก็เลี้ยวห้ามกลับรถมันก็กลับรถเนี่ยเต็มเนี่ยตำรวจไปทำหน้าที่หน่อย นะครับนะกทมไปทำหน้าที่อะไรต่างๆเนี่ยนี่คือสังคมไทยเนี่ยวันๆก็แม่งก็ไม่รถชนคนตายขับรถย้อนศรฝ่าไฟแดงจอดในที่ห้ามจอด มีแต่ปัญหาอุบัติเหตุทั้งคนเจ็บคนตายทรัพย์สินเสียหายเต็มไปหมดโรงพัก นะครับเพราะฉะนั้นยามเช้าเนี่ยพี่เดก็อยากจะเตือนภัยอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย นะพวกคุณหรือพวกมึงเนี่ยช่วยทำมาหากินช่วยทำงานเงินการกันบ้าง เป็นข้าราชการ นะครับอันนี้ก็คือพวกไอเนี่ยพวกเทศบาลพวกกทมทั้งหลายเนี่ยทำงานกันบ้าง เต็มไปหมดอะนะเทศกิจบางคนแม่งก็ไปเก็บตังค์เขาขายผลไม้ขายส้มขายทุเรียน นะก็ปล่อยให้จอดรถบนถนนอะไรต่างกันผิดกฎหมายกันยืนขายสักพักหนึ่งมอเตอร์ไซค์วิ่งเข้ามาชนตายอีก นะครับนี่ก็คือปัญหาสังคมที่มันแบบอยากจะแบบกระทุ้งหน่อยนะครับ นะดูแลหน่อยนะครับ นะเรื่องต่อมาก็เรื่องตำรวจเวลาเขาไปแจ้งความก็คดีความช้าก็ยังมีเหมือนเดิม นะครับนะเพราะอะไรเพราะตำรวจส่วนใหญ่ก็ไปจับตัวเงินตัวทองบ้างไปจับงูบ้าง ไปทำหน้าที่อะไรที่มันไม่ใช่ของตำรวจ นะครับแทนที่จะเอาตำรวจมาสืบสวนจับกุมคนร้าย ไปติดตามนักการเมืองไปเป็นมือปืนให้สจบ้าง นะครับขับรถบ้างอะไรบ้างติดตามนักการเมืองช่วยตัวช่วยราชการบ้าง นะครับ เนี่ยสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เราต้องพูดกันทุกวัน เพราะฉะนั้นก็ฝากนายกรัฐมนตรีภูมิธรรมดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติเอาตำรวจกลับมาเป็นฝ่ายสืบสวนจับกุมคนร้าย คดีความตามโรงพักเนี่ยเต็มบ้านเต็มเมือง <coughs> FC ผมเนี่ยดาบโอเนี่ยออกจากตำรวจมาเช้าผมดูเขาโพสต์เขาบอกว่าเนี่ย คดีตามโรงพักเนี่ยอาชญากรรมเต็มหมายจับเต็มคนไปแจ้งความเยอะแยะมากมายยังไม่ได้ออกหมายเรียกไม่ได้ออกหมายจับและยังไม่จับตัวคนร้ายเนี่ยจ่าโอเนี่ยหรือดาบโอเนี่ยลูกความเก่าผมเนี่ยตอนนี้ออกจากตำรวจแล้วเขาบอกเนี่ยบานครับเอาตำรวจไปจับกุมหน่อย นะไอ้หน้าที่อื่นพวกจับงูจับอะไรต่างๆเนี่ย นะทำคลอดทำอะไรเนี่ยมันไม่ใช่นี่หน้าที่ตำรวจ นะก็ฝากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติว่า อย่าไปเอาหน้าเอาตาอะไรกันเยอะเอาเนี่ยเอาเรื่องคดีอาชญากรรมตามโรงพักเนี่ยเต็มบ้านเต็มเมืองอะนะไปจับกุมใจอะไรต่างๆคดีอาชญากรรมทุกวันน่ะ แค่คนทะเลาะกันเมาเหล้าเมายาในบานครับพี่น้องครับ นะครับเพราะฉะนั้นตื่นขึ้นมาเนี่ยผมก็อยากจะเตือนสติ แล้วก็ฝากไปยังหน่วยงานนะครับเนี่ยพวกเมาเหล้าเมายาในทุกวัน ตื่นเช้าขึ้นมาก็มีละไอ้นี่เมายาไอ้นี่เมาเหล้า นะทุกวัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองดูที่ว่าตำรวจจะไปร่วมงานกับอาสาสมัครตำรวจบ้าน ป้องกันยังไงอาชญากรรม นะเมาเหล้าเสร็จก็ขับรถ แล้วก็ไปชนคนเสียชีวิตเรื่องราวแม่งก็วนไปวนมาเนี่ยบ้านเมืองเราเนี้ยเพราะนั้นเนี่ยนะสิ่งที่พี่เดพูดเนี่ยพี่น้องว่าจริงไหม เมายาก็หลอนนะเต็มอะนะผู้การผู้ดิตเนี่ย FC ทนายคลายทุกข์ก็โพสต์ไว้เป็นตำรวจเขาบอกเนี่ย เขาเกลียดยาเนี่ย นะคนติดยาแม่งก็เพิ่มปีละล้านล้านล้านรัฐบาลก็นั่งเป่าสากฝากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขสมศักดิ์เงียบไปเลยนะกลายเป็นรัฐมนตรีโลกลืมหรือไงอ่ะไปดูสิ คนติดยาแม่งเพิ่มทุกปีทุกปีปีละล้านละล้านอ่ะ นะมากขึ้น คนบ้าคนวิกลจริตจากการติดยาก็มากขึ้น นะเท่าไหร่500,000 คนหรือไงที่ตัวเลข ไปดูที่ทำยังไงจะ แก้ปัญหายังไงอยู่บ้านอยู่ช่องเนี่ย ติดยาคลั่งยาหลอนยาตื่นขึ้นมาก็ตัดหัวญาติพี่น้อง นะนอนอยู่ด้วยกันตื่นขึ้นมาเอาหัวไม่มีแล้ว <coughs> พอสั่งเมาสั่งอะไรขึ้นมาเอ้า เฮ้ย ทำไมพ่อแม่เราไม่มีหัวล่ะอ้าวก็มึงก็ไปตัดหัวเขาไปแล้วอะไรทำนองเนี้ย นะครับนี่ปัญหาใหญ่จะดูจะหาทางยังไงงบประมาณไม่มีวันๆจะสร้างภาพรัฐบาลสร้างภาพทุกวันไม่มีอะไรเลย เรื่องยาเสพติดนี่เรื่องใหญ่มากนะครับก็ฝากรัฐบาลแพทองธารชินวัตร วันนี้วันเด็กด้วย นะครับอย่าไปเน้นจะทำพวกคอนเทนต์อย่างเดียว นะรัฐบาลนักการเมืองสมัยนี้ก็เน้นคอนเทนต์คอนเทนต์คอนเทนต์กันเนี่ยถ่ายรูปทำคลิปมันไม่ได้ประโยชน์อะไรฮะ ลองไปดูเนี่ยพวกเสพยาเนี่ยเยาวชนเราเนี่ย ใครมีลูกมีหลานติดยาเนี่ยมันแย่เลยหนังสือก็ไม่เรียน ติดการพนันติดเกม เนี่ยคือปัญหาสังคมติดเกมติดอะไรรัฐบาลทำไงล่ะ พนันออนไลน์แปะลิงก์เต็มไปหมด นะครับกระทรวงดีของรัฐบาลเพื่อไทยก็ต้องเข้าไปดูด้วยว่าเราจะปิดเว็บปิดเพจยังไง นะครับนะไอ้พวกการพนันเต็มไอ้พวกที่ตั้งขึ้นมาด่าชาวบ้านเขาก็เยอะ ไม่มีตัวไม่มีตนไม่ต้องรับผิดชอบหาเลย ตั้ง เพจปลอมขึ้นมาวันๆก็ทำคลิปด่าเขา นะเยอะแยะในโซเชียลเนี่ย รัฐบาลต้องมีมาตรการในการที่ใครจะมาวิพากษ์วิจารณ์อะไรต่างก็ต้องมีตัวมีตนไม่ใช่แบบ account ปลอมเฟซปลอมวันๆก็ ด่าชาวบ้านเขามีกฎหมายคอมพิวเตอร์มาตรา 20 กรณีพบเฟซปลอมเพจปลอมเนี่ย นะ กระทรวงดีก็สามารถยื่นคำร้องต่อศาลให้สั่งปิดกั้นปิดเว็บปิดอะไรได้แต่ก็ยังไม่ทำ นะครับนะไล่แปะลิงก์การพนันแม่งทุกวัน นะตำรวจไซเบอร์ทำอะไรอยู่นะครับไปดูนะครับ นะ ปราบปรามป้องกันให้หมด แล้วก็พวกที่จีนเทา นะฝรั่งเทาใครทุกสัญชาติน่ะ ไอคนต่างด้าวที่แม่งมาอยู่ในประเทศไทยเนี่ย มีทั้งคนดีคนเลวคนชั่วมีหมดก่ออาชญากรรมเป็นสวรรค์สำหรับอาชญากร นะครับหลายๆคนเนี่ยตำรวจก็ยังบอกแล้วเดี๋ยวนี้ประเทศไทยเนี่ยมันเหมือนกับสวรรค์ เป็นสวรรค์ของคนทำชั่วคนเลวเต็มไปหมด นะวันๆกูอยากจะมาวางยาพิษใครก็มาจำได้ไหม นะครับกรณีคนเวียดนามมาอยู่ดีก็มาวางยาพิษกันในประเทศไทยบางคนก็มาอุ้มมาฆ่ากัน บางคนก็มาดักยิงกันแถววัดบวรเนี่ยกรณีกัมพูชาเนี่ยนะ นักเคลื่อนไหวเนี่ย เยอะแยะแม่งมายิงกันมายิงกันที่ประเทศไทย เพราะอะไรครับเพราะว่า จะทำร้ายกันจะฆ่าจะแกล้งกันประเทศเราเนี่ยมันง่าย นะเป็นประเทศที่ง่ายในการก่ออาชญากรรมหรือเปล่าพี่น้องว่าไง นะเราดูข่าวเราบางทีเราก็สงสารประเทศเรานะทำไมมันอะไรเป็นแบบนั้นไปหมด <coughs> นะครับเนี่ยข่าวพวกนี้เรานำเสนอเยอะๆนะครับไอ้ข่าวปัญญาอ่อนคนทะเลาะกันอะไรเนี่ยอย่าไปนำเสนอเยอะเลย ไอ้ข่าวปัญญาอ่อนนะคนด่ากันไปด่ากันมาเอาเขาด่าคุณแล้ว นะคุณด่ากลับไปยังล่ะนะอ้าวเขาด่ากลับคุณแล้วคุณไม่ด่าสวนเหรอไอ้ข่าวพวกนี้เราไม่ต้องไปสนใจเยอะเราสนใจเนี่ยข่าวแบบที่ผมบอกเนี่ย นะทำไมมันไม่ฆ่ากันที่ประเทศฝรั่งเศสไม่ฆ่ากันที่ประเทศกัมพูชา ทำไมมันต้องมาฆ่ากันประเทศไทย ทำไมมันต้องมาโกงกันไอ้คริปโตเนี่ยไอ้คนจีนเนี่ย นะ ทำไมมันต้องมา ทำไมต้องมาโกงกันในประเทศไทยมาโกงกันที่ห้วยขวางไอ้เฉิน มาไอ้เฉินทำไมต้องมาโกงเรื่องคริปโต5 ล้าน8 ล้านที่ประเทศไทยไอ้เฉินทำไมไม่ไปโกงที่ปักกิ่งเซี่ยงไฮ้ล่ะ นะถ้ามึงไปโกงที่นั่นป่านนี้ก็รัฐบาลจีนเขาจับประหารชีวิต มึงก็มาโกงกันที่ประเทศไทยเราดูด้วยว่าแสดงว่ามันเป็นสวรรค์ แสดงให้เห็นว่าประเทศไทยเนี่ย เขาเรียกอะไร มันก่ออาชญากรรมง่ายหรือเปล่ากฎหมายแม่งอ่อนแอโจรผู้ร้ายแม่งเต็ม ตำรวจทำงานไม่เต็มที่หรือเปล่าหรือว่ายังไงหรือกฎหมายมันมีช่องว่าง นะครับนี่คือสิ่งที่ นะยามเช้าพี่เดก็อยากจะเตือนสติ แล้วก็บอกไปยัง นักการเมืองข้าราชการทั้งหลาย นะครับไอ้ส่วนนายอำเภอที่ต่างจังหวัดกระบี่หรืออะไรอ่ะ นะก็ไอ้ชิบหายนั่นก็เหมือนกัน นะไปเรียกเงินก็ 50,000นะครับซ่อมบ้าน เขาจ่ายไปแล้ว 10,000 ก็ไปแจ้งความหลังจากนั้นก็วางแผนไปกับปปช.ไปกับตำรวจก็จับคาหนังคาเขาพร้อมกับแม่บ้าน แม่บ้านก็เสือกไปยุ่งด้วยก็โดนเข้าไปด้วยทั้งแม่บ้านทั้งนายอำเภอไป นะครับโดนข้อหาเรียกรับสินบนก็ตายหาไปนะ โทษขั้นต่ำ5 ปีสูงสุดประหารชีวิต นะครับ นะมาตรา148 149เป็นเจ้าพนักงานเรียกรับทรัพย์สินเป็นเจ้าพนักงานใช้อำนาจโดยมิชอบ นะไม่มีอำนาจในการไปตบทรัพย์ก็ไปเรียกเงินเขา148ขั้นต่ำก็5 ปีสูงสุดก็ประหารชีวิตไอ้ข้าราชการเนี่ย มันยิ่งกว่าผีกระสือไหมบางคน นี่แหละครับเพราะฉะนั้นเราเจอตำรวจทหารข้าราชการนักการเมืองทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยท่านก็ต้องพยายามบันทึกเสียงบันทึกคลิปวิดีโอหลอกล่อ นะครับแล้วก็ล่อซื้อล่อจับมันคนชั่วมันเยอะ สังคมไทยมันเยอะนะข้าราชการนักการเมืองเงินเดือนพวกมึงไม่พอใช้หรือไง ทำไมพวกมึงต้องทำอะไรกันขนาดนี้อันนี้ก็เป็นเรื่องที่อยากจะฝากนะฮะ นะครับเนี่ยแบบนี้เราต้องนำเสนอข่าวกันแบบนี้บ่อยๆจริงไหมครับพี่น้องครับ รายการพี่เดก็ต้องตื่นเช้าขึ้นมาตื่นมาเนี่ยรายการถ้าเราเห็นว่ารายการพี่เดมันมีประโยชน์เราก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ ไม่ใช่นั่งดูนั่งเป่าสากันอย่างเงี้ยจุกรู้พี่เดก็จะมาเป็นปากเป็นเสียง เพราะว่าข่าวสารบ้านเมืองแม่งไม่มีสาระหรอก ตื่นไปช่องไหนก็แม่งอาจารย์เบียร์อาจารย์เบียร์ทนายอนันตชัยหลวงพี่น้ำฝน มหาเถรสมาคม อาจารย์เบียร์ว่ายังไง ซัดอย่างนั้นอย่างนี้อะไรต่าง นะคนนั้นจะแจ้งความจับอาจารย์เบียร์อาจารย์เบียร์จะว่ายังไงเปิดไปช่องไหนแม่งเจอแต่อาจารย์เบียร์ คือสังคมไทยมันก็มีข่าวประเภทนี้มันไม่ได้อะไรแล้วมันด่ากันไปด่ากันมาเอามึงจะแจ้งความจับไหม แจ้งความจับอาจารย์เบียร์อาจารย์เบียร์จะติดคุกไหม112 116ดูหมิ่นคณะสงฆ์เอาอนันตชัยว่ายังไงอะไรต่าง ผมมองว่าข่าวพวกนี้มันเป็นข่าวบันเทิงสบายๆแล้วก็พื้นที่สื่อก็เต็มไปหมดเอาคดีแตงโมเนี่ยเอามีนางงามมิสแกรนด์ จะไปทดลองกัน นั่งท้ายเรืออะไรต่างเนื้อข่าววันๆจะมีอย่างเงี้ย แล้วก็ข่าวคนเลี้ยงหมา น้องกล้วย นะครับน้องกล้วยก็ไม่ใช่ลูกความอะไรผมแล้วเขาก็มานั่งแถลงข่าวเรื่อง ประกาศหาหมาแล้วก็ยังไม่ได้จ่ายตังค์แล้วตอนหลังก็ตกลงกันได้ในรายการโหนกระแสเอาเมื่อวานเนี่ยไปดูรายการ หนุ่มกรรชัยก็มาอีกแล้ว เจ๊กล้วยมีคนมาแฉนั่นแฉนี่จริงเท็จยังไงกูก็ไม่รู้อะ เจ๊กล้วยก็ขู่ว่าจะฟ้องคนนั้นคนนี้อะไรต่าง บานเต็มพื้นที่ครับ สังคมไม่ได้ประโยชน์อะไรกับข่าวสารพวกนี้มันแต่มันก็เป็นความบันเทิงอาจจะคนไทยอาจจะเครียดมากแต่ถามว่าได้ความรู้อะไรไหมไม่ได้ความรู้ นะครับเราควรจะนำเสนอความรู้เรื่องอะไรต่างๆที่มันประชาชนได้ประโยชน์อะเรื่องการทำมาหากินช่องทางทำเงินไม่มี ทำยังไงจะค้าขายสะดวกพืชผลการเกษตรเป็นไงไม่มีข่าวสาร นะครับ นะไม่มีเลย นะครับอันนี้คือบ้านเมืองเราก็มีแต่เรื่องพวกนี้เพราะนั้นใครชอบรายการพี่เดก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันนะครับ <coughs> รายการแบบนี้มันจะได้มีคนดูคนไลค์กระตุ้นเตือนเป็นกระบอกเสียง นะครับคือตอนนี้ เราก็อยากให้รัฐบาลเนี่ยออกกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องป้องกันมิจฉาชีพคนหลอกลวงเยอะ call center ลิงก์ปลอม SMS ปลอมเดี๋ยวนี้ ดูข่าวเมื่อ2-3 วันคนจีนแม่งขับรถแถวแถวบึงกลุ่ม ตะเวนปล่อยสัญญาณ นะแล้วก็ยิง SMS ปลอมครั้งละ 30,000 หลอกลวงประชาชน นะครับโอ้โหเนี่ยครับดูเนี่ย มันมีเครื่องไม้เครื่องมือเทคโนโลยีขับรถตะเวนปล่อยสัญญาณยิงทีละ 30,000 ข้อความ เนี่ย เราจะต้องกระตุ้นให้รัฐบาลกระทรวงต่างๆตำรวจทหารช่วยกัน ทำยังไงจะป้องกันเนี่ยดูคนจีนเข้ามาหลอกลวงมาต้มตุ๋นยิงสัญญาณเครื่องมือเทคโนโลยีเนี่ย หลอกลวงประชาชนนำข่าวเสนอข่าวพวกนี้ครับ ว่าช่วยกันดูในประเทศไทยยังมีอะไรยังไงไอ้เรื่องแบบนี้หรือเปล่าแล้วก็รัฐบาลเมื่อไหร่จะออกกฎหมายมา คนที่ใช้บัตรเครดิตบัตรเดบิตคนที่โดนมิจฉาชีพหลอกลวงอะไรพวกเนี้ย รัฐบาลเมื่อไหร่จะออกกฎหมายทีดีแต่โม้ไปนั่นแหละ เมื่อไหร่จะมีกฎหมายมาให้ธนาคารกับ เจ้าของบริษัทมือถืออินเทอร์เน็ตร่วมกันรับผิดในกรณีมีลิงก์ปลอม มีมิจฉาชีพมาหลอกลวงประชาชนจะทำไง นะเนี่ยรัฐบาลก็บอกเดี๋ยวจะออกกฎหมายเมื่อไหร่เงียบ นะวันๆก็มีแต่เรื่องด่ากันไปด่ากันมาพรรคฝ่ายค้านก็ด่าฝ่ายรัฐบาลรัฐบาลก็ด่าฝ่ายค้าน แล้วประชาชนได้ประโยชน์อะไรวะ <coughs> นะครับมานะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องกระตุ้นเตือนให้มีสถานีโทรทัศน์มีสำนักข่าวที่นำเสนอข่าวที่เป็นประโยชน์ ด่ากันไปด่ากันมาแม่งไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยบ้านเมืองเนี่ยไปดูว่ามิจฉาชีพเต็มเมืองวันๆหนึ่งหลอกลวงเมื่อวานนี้ก็มีคนมา ร้องเรียน นะมีเงินอยู่2 ล้านวันดีคืนดีก็ไปรู้จักคนหนึ่งทำงานอยู่แบงก์ บอกว่าอยากจะได้ดอกเบี้ยเยอะไหมมาซื้อหุ้นกู้ก็ซื้อกันไปซื้อกันมาสักพักคนนี้ออกจากแบงก์มาแนะนำไอ้บริษัท เป็นเจ้าของคอนโดในกรุงเทพพัทยาต่างจังหวัดหัวหินเต็มไปหมด อ้างว่ามีโครงการเป็นหมื่นเป็นแสนล้าน แล้วก็มาชวนว่าโอเคเอาเงินมาลงทุนนะ ลงทุนกับไอ้โครงการใหญ่เนี่ยมีคอนโดมีอะไรเยอะแยะมากมายเนี่ยคนหลงเชื่อกันเป็นร้อยล้านพันล้าน ลงทุนคนละ2 ล้าน3 ล้าน แล้วจะได้ดอกเบี้ย 7% ต่อปี เพราะเงินฝากแบงค์ได้ 1% 2% น้อย เนี่ยชาวบ้านเขามาร้องเรียนสุดท้ายก็เอาเงินไปลงทุนพอลงทุนเสร็จแทนที่มันจะมีใบหุ้นกู้มันเปลี่ยนไปแล้ว มันเปลี่ยนเป็นสัญญาจะซื้อจะขายคอนโด นะครับแล้วชาวบ้านก็โดนหลอกไปคนละ2 ล้าน3 ล้าน โดนกันเป็นร้อยล้านพันล้านแล้วมันอ้างมีคอนโดพัทยาหัวหินภูเก็ตสมุยกรุงเทพ พอถึงเวลา มันจ่ายไอ้ดอกเบี้ย 7% อยู่สักประมาณสัก 5-6 งวด นะเสียเงินไปคนละ2 ล้าน3 ล้านได้เงินมาแสนกว่าบาทหลังจากนั้นมันบอกมันไม่มีตังค์จ่ายแล้ว อยากได้ก็ไปฟ้องเอาพอฟ้องเสร็จมันก็ไม่มีตังค์จ่าย ชาวบ้านเดือดร้อนฟ้องร้องกันที่ศาลจังหวัดพัทยาเต็มไปหมดเลยฟ้องศาลฟ้องกันที่ศาลแพ่งเทพได้เพราะนั้นระวัง หลอกลงทุน บอกว่า นะชวนลงทุนให้ดอกเบี้ย 7% โครงการใหญ่เป็นหมื่นล้านแสนล้านเป็นเจ้าของคอนโด ทั้งพัทยาสมุยภูเก็ตกรุงเทพถึงเวลาแม่งไม่สร้าง แล้วคนโดนหลอกเยอะแยะมากมายฟ้องร้องไปก็ไม่ได้เงินได้ทองเมื่อวานนี้ก็มาเล่าให้ผมฟังก็มาเตือนภัยเพราะนั้นเนี่ยระวัง นะครับไอ้พวกอยากได้ดอกเบี้ยทั้งหลายนะครับพี่น้องครับ ฟังรายการอาจารย์เดนะบรรดาเศรษฐีทั้งหลายเนี่ยที่มีเงินมีทองเนี่ย นะเศรษฐีก็ไม่ค่อยมาฟังแล้วมีแต่พวกยาจกมาฟังกัน นะคนเป็นหนี้ฟังเยอะรายการพี่เดเศรษฐีมาฟังบ้างจะได้ฉลาด ก็ปรากฏก็เสียเงินเสียทองกันไปคนละ2 ล้าน3 ล้านนะครับหวังจะได้ดอกเบี้ย 7% ฝากแบงค์มาได้เปอร์เซ็นต์ 2% ก็เสียรู้ไปบางคนก็บอกเสียรู้บางคนก็บอกเสียค่าโง่ก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรระหว่างค่าโง่กับ ค่าความฉลาด นะครับจะฟ้องร้องก็ไม่รู้จะได้เงินได้ทองหรือเปล่านะครับเพราะนั้นก็ อยากได้ดอกเบี้ยต้นก็หายดอกก็ไม่ได้เยอะ เพราะฉะนั้นคนหลอกลวงเนี่ยเต็มบ้านเต็มเมืองเนี่ยนะเพราะนั้นเนี่ยเราควรจะนำเสนอข่าวประเภทอย่างเงี้ย เยอะหลอกลวง นะบางคนก็เอาที่ราคาถูกๆมาขาย นะพอถึงเวลาก็กลายเป็นที่ตาบอดมั่ง ชี้ที่ดินผิดแปลงมั่ง นะเอาที่ดินติดจำนองมาขายบ้าง นะครับราคา5 ล้าน10 ล้านเอาเก็บมา500,000พอถึงเวลาไปไงโอนไม่ได้เพราะอะไรติดจำนองคือไอ้คนขายมึงก็รู้อยู่แล้วมันติดจำนองก็เอามาขายเนี่ยมันวันๆคนมันหลอกลวงเยอะพี่น้องครับบางทีอยู่บ้านเฉยๆคนยังมาหลอกเลยเพราะนั้นก็ต้องระวัง อย่าไปหลงเชื่ออะไรเยอะ มีแต่เรื่องหลอกลวงครับแล้วก็บริษัทนายจ้างเดี๋ยวนี้โอ้โหนะ ใครเป็นเจ้าของกิจการตอนนี้ลูกจ้างโกงชิบหายเต็มไปหมดเลยคดีเต็มศาลเลยวันก่อนผมคุยกับอัยการเขาบอกมีมาศาลนี่มีแต่คดีอะไรครับลูกจ้างยักยอกทรัพย์ ลักทรัพย์ ปลอมเอกสาร แล้วก็อะไรฉ้อโกงโอ้โหบานครับ เบิกเท็จเบิกค่าใช้จ่ายเท็จทำใบเสร็จเท็จเงินปลอม ไปเก็บเงินลูกค้าเราไปใช้เอง มันวันๆนี่มันเต็มไปหมดนะครับพี่น้องครับ ใครเป็นเจ้าของกิจการนะครับคนรวยๆมาฟังรายการพี่เดบ้างไม่ใช่ฟังแต่คนจน ต้องระมัดระวังนะครับเอาเงินไปจ่ายภาษีแม่งก็ไปใช้ซะเอง มันเยอะแยะไปหมดตอนนี้ในข่าวแบบนี้เราควรจะกระตุ้นกระเตือนนะครับว่าวันๆเนี่ยมันมีแต่พวกทุจริตคดโกงเต็มบ้านเต็มเมืองลูกจ้างก็อย่าให้ไป เขาเรียกอะไร อย่าให้รับเงิน โอนเงินอะไรต่างเข้าบัญชีเดี๋ยวนี้คดโกงไปหมดวันๆเยอะแยะปลอมตัวบ้าง อะไรบ้างอะไรบ้างนะขโมยข้อมูลของบริษัท นะแล้วก็ไปตั้งบริษัท นะขโมยเสร็จแล้วก็ไปตั้งบริษัทแข่งกับนายจ้างก็เยอะ คดโกงคดอะไรต่างๆเยอะเช็คด้งเช็คเด้ง ปัญหาคดีความหนี้สินในศาลเต็มไปหมดนะ ไอ้เรื่องให้คนยืมเงินเนี่ยอย่าไปให้ใครยืมเงินเนี่ยนะทุกวันนี้มันโกงอย่างเดียวเพื่อนฝูงนี่ตัวดีตัวเลวเลย นะค้ำประกันก็อย่าไปค้ำถึงเวลาแม่งก็ไปจ่าย พอเราไม่จ่ายเราเป็นผู้ค้ำแม่งเราก็ต้องไปใช้หนี้แทน นะครับโดนยึดบ้านทะเลาะกับเมียครอบครัวแตกแยก ตอนแรกเราก็เป็นคนดีพอตอนหลังครอบครัวแตกแยกไม่มีเงินไม่มีทองไม่มีเงินส่งลูกเรียนเราก็ต้องไปค้ายาไปปล้นทรัพย์ปล้นเซเว่นอะไรต่าง นะแรกๆคนดีตอนหลังกลายเป็นโจรไป นะแล้วก็ไอ้พวกรับเหมาก่อสร้างอีกผู้รับเหมาตอนนี้ก็โดนโกงเจ้าของโครงการแม่งก็ไม่มีเงินจ่ายเต็มไปหมดคดีความในศาลคดีก่อสร้างเนี่ยบานผู้รับเหมาตอนนี้เจ๊งอย่างเดียว นะอุตสาหกรรมรถยนต์ก็รถมือสองก็ เป็นไง ก็มีทั้งหลอกลวงทั้งจริงทั้งอะไรต่างๆรถปลอมรถจริง นะรถคันเดียวแม่งโฆษณาเอารูปรถมาโฆษณาขายไปสิบสิบครั้ง รับเงินดาวไปสิบสิบ20คนเต็นท์บางเต็นท์ที่โกงชาวบ้านเขานะ รถคันเดียวเนี่ยแม่งโฆษณาเนี่ยแม่งขายเนี่ย นะขายทางโซเชียลเนี่ยมีคนจองเป็นร้อยๆคนก็มีเลย แต่แม่งมีรถอยู่คันเดียวเนี่ยแบบนี้ก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกนี้เขาเรียกว่าฉ้อโกงประชาชนผิดพรบคอม นะครับเนี่ยในสังคมเนี่ยมันเยอะแยะใครมีปัญหาข้อกฎหมายถูกหลอกถูกโกงอะไรก็ลองโทรมานะหรือพิมพ์มาแสดงความคิดเห็นนะครับติดตามรายการพี่เดไว้ <coughs> นะครับก็ให้ความรู้กันทุกวันน่ะ รายการประเภทนี้ต้องรักษาไว้ นะวันๆไม่ต้องไปดูแล้วใครจะยังไง นะ นะครับ มันไม่มีสาระแล้วด่ากันไปด่ากันมา ไม่มีประโยชน์หรอกแต่คนไทยชอบ สารพัดเนี่ย แม่เจ้านะ ดูข่าวดูอะไรแล้วมันแทบจะไม่มีอะไรเลยอ่ะ ตื่นเช้ากันมาก็ข่าวพวกนี้ละ คนชอบ นะครับ นอกนั้นก็มีแต่ข่าวทักษิณไปร่วมงานแต่งสสพรรคประชาชนกับพรรคอะไรเพื่อไทยอะไรแค่นั้นก็ไม่ได้มีอะไรละ มีแต่ข่าวดราม่าแล้วนะ เอาข่าวที่มันเป็นประโยชน์นะ เนี่ยข่าวที่เนี่ย ไทยรับกรรมกระแสไทยไม่ปลอดภัยจีนส่อยกเลิกทริปตรุษจีนแอตตาคาดนักท่องเที่ยวจีนลดลง 10-20% เพราะมีแต่ข่าวลักพาตัวชิง โจรปล้นโจรอะไรจีนปล้นจีนที่ห้วยขวางกระแสไทยไม่ปลอดภัยคนจีนกลัวแบบมาถึงประเทศไทยแม่งอุ้มหายอะไรต่าง นะครับนี่นะครับก็คือเรื่องราวนะฮะ นะครับนอกนั้นก็จะเป็นเรื่องที่อะไรอะนะช่วยเหยื่อชาวจีน2รายที่ชายแดนพบพระจังหวัดตากพบมาจากสุวรรณภูมิก่อนข้ามเดินทางไปเมียนมารอดหวุดหวิดขบวนการค้ามนุษย์ นะครับ ทั้งที่แม่งก็ไปไง หลอกกันเอง นะครับหลอกกันเองเต็มไปหมดเนี่ยบ้านเมืองเราแม่งโจรน่ะ ใครอยากจะมาฆ่ามาแกงมาโกงกันมาวางยาอะไรก็มาประเทศไทยเต็มไปหมด นะครับเต็มไปหมดนะ เปิดไปช่องไหนก็ไปไงเยอะแยะ นะ นะครับเอาเดี๋ยวเราสั้นๆนะเดี๋ยวอาจารย์เดชาจะไปแล้วเดี๋ยวจะไป จังหวัด กาญจนบุรี นะครับพาลูกน้องไปเที่ยว มีสถานที่ไหมชื่ออะไรก็ไม่รู้อยู่อำเภออะไรครับ นะครับ นะครับ แล้วก็เรื่องบอสณวัฒน์ก็มีคนมาขู่ว่ามินพิชยาจะฟ้องอะไรต่างๆบอสณวัฒน์ไม่ต้องกลัวหรอก การวิพากษ์วิจารณ์บุคคลสาธารณะวิจารณ์ได้เต็มที่ไม่ต้องกลัว ใครฟ้องมาแล้วก็ฟ้องกลับสมัยนี้แม่ก็กล่าวหากันทุกวันจะฟ้องคนนั้นจะฟ้องคนนี้มึงเก่งกันเหลือเกิน นะครับนะไอ้คดีหมิ่นประมาทเนี่ยกูเห็นฟ้องไปศาลยกนะมีสักกี่คดีที่ศาลจะลงโทษไม่มีหรอก เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวหรอกเราอยากจะวิจารณ์อะไรก็วิจารณ์ไปนะครับไม่เป็นไรหรอกครับวิจารณ์สุจริตนะ เอาเดี๋ยวพี่เดจะไปเมืองกาญจน์ใครมีอะไรก็โทรเข้ามือถือนะครับเดี๋ยวให้เบอร์ไว้ นะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมความปรารถนา ดูข่าวติดตามแต่เรื่องดีๆไอ้เรื่องไร้สาระปัญญาอ่อนก็อย่าไปดูเลย ข่าวที่มันเป็นประโยชน์กับบ้านเมืองกับตัวเราทางทำมาหากินพยากรณ์อากาศ นะดีกว่าครับไอ้ข่าวปัญญาอ่อนอย่าไปดูอะไรมากเลยไม่มีสาระ นะครับโอเคครับสวัสดีครับ